แล้วว่ะ
แล้วอ่ะ
ปันขี้ เพิ่งไปดูสามร้อยจบมาต้องมานั่งปันขี้
สามร้อยเหรอเจ๋ย เจ๋ยยะ
เฮ้ยยา
โอ้โห
ลูกมะนาวของข้า
มันเจ็บนะเว้ย
เอาไปปรุงเงิน
เออไม่เป็นไร
เฮ้ย
อ่ะ
มะนาว
ตัวแล้วเนี่ย
ไปกับปากแม่งเฮ้ยโดนเดินช่วยได้ช่วยได้
เอ้ยเอามาจับจับไว้จับไว้จับ
จับแม่ง
เอา
เอ้า
มาทิ้งโอ้โหไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
จับไว้จับไว้
ไปด้วยกันเถอะ
จับไว้ ไม่เอา
ด้วยกันเถอะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ่ะ
ไปแล้วไป เพื่อน
แอะ
ไม่ ใครอะ เฮ้ย เฮ้ยอย่า ใครวะ ลูกชิ้นแบนหนึ่ง เจอใหม่ชาติหน้าเพื่อน จูบหน่อยไปด้วยกันเถอะ แย่
เจย
เฮ้ยทำไมต้องมาตายที่นี่ด้วย
เอาดิ
นี่ใครอะ
ดิ มาเนี่ยมาเนี่ย
มาตามไปดีกว่าเฮ้ยมีงานปาร์ตี้ด้วยเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อ
โอ้โจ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 ไอ้เจ๊
โอ้ รู้แหละ ไม่แม่งอยากลงไปในท้องอันนี้
เอ้ยหนึ่ง ตึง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  จบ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 แล้วไอ้ฟ้า